โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่วงดิวรีวิวของนะครับผมของที่ผมจะรีวิววันนี้เป็นของที่ผมอยากรีวิวและอยากแกะมันมากๆนะครับผม ก็ น่าจะเห็นแบบลางๆกันแล้วว่าคืออะไรเนาะ โอเคครับนี่เดี๋ยวผมขอแกะ แพ็คมันก่อนนะ ร้านนี้เขาแพ็คมาดีมากเนาะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ ร้านที่ผมซื้อให้ด้านล่างนะครับผม ตัวนี้ถ้าใครยังไม่มีแล้วเจอถูกๆรีบซื้อนะ แนะนำว่าให้รีบซื้อนะครับ resale แพงนะจากที่ผมศึกษาดู โอเคครับตัวนี้ ก็คือ บางคนอาจจะสับสนว่ามันคือมือหนึ่งหรือมือสองมันมีเทปเบิลซึ่งผมก็สับสนตอนซื้อเหมือนกันครับผม ก็พี่คนขายเนี่ยเขาก็เลยส่งอันนี้มาให้ผมอะส่งเป็นโพสต์หนึ่งที่ให้ดูว่าการเบิ้ลเทปเนี่ยมันคืออะไรนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้สำหรับคนที่ซื้อโมเดลอย่างอื่น แล้วแบบมีการเบิ้ลเทปมาแล้วก็แบบกลัวว่ามันคือมือหนึ่งหรือมือสอง เขาเอามาหลอกขายเป็นมือหนึ่งหรือเปล่าเป็นจริงๆเป็นมือสองแล้วเอามาหลอกขายเป็นมือหนึ่งหรือเปล่า ซึ่ง ถามว่ามีคนทำไหมผมว่ามีแหละ โอเคครับนี่จะเป็น sabo นะกล่องก็คมพอสมควรอยู่ ก็เป็นตัวที่ฉลองครบรอบ5ปีมั้งเห็นไหม 5 anniversary นะครับผม Edition เป็นแมวทองนะครับผมล็อต JP นั่นเอง ของ Bandai นะครับผม เป็นงาน FZ ที่เขาเรียกกันนะหรือ Fig Zero นะครับผม Figure Zero นะครับ โอเค ก็เทปเบิลเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะแป๊บนึงก่อน ผมแกะตรงนี้ดีๆก่อน ปึ๊บ เขาแพ็คมาดีมากอะ่ะคือตอนส่งมากล่องมาเริ่มเลยนะกล่องไอเนี่ยกล่องแบบกล่องที่ใส่อันนี้มากล่องส่งไปรษณีย์เขาใส่กล่องใหญ่มาเลยแพ็คดีมากนะครับผม แพ็คดีแบบดีมากๆอะ่ะ แล้วผมถูกใจเขาอย่างหนึ่งก็คือแบบเขาบอกว่าแบบเทปเบิลมันคืออะไรเขาไม่ได้มาหลอกเนาะ ผมก็ถามเขาไปแล้วเนาะแล้วผมเชื่อเขาเพราะว่าดูจากคำพูดอะไรเขาน่าจะพูดจริงๆนะ โอเคครับมา ก็เทปเบิลเนี่ยครับผมเห็นไหม จะมีการเบิ้ลเทปอยู่2ชั้นเห็นไหม กล้องโฟกัสก่อน เห็นไหมมันจะมีเทปเบิลอยู่2อัน2ด้านเลยนะครับผมเอ้ยทุกด้านเลยนะที่แพ็คอะ เห็นไหม มีทุกด้านเลยนะครับผม เทปเบิลเนาะ ก็ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ไม่รู้เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วยังวะ ไม่รู้ เดี๋ยวขึ้นให้ <laughs> เดี๋ยวขึ้นให้ตอนนี้อีกทีหนึ่งแล้วกัน เผื่อใครสงสัยซื้อโมเดลตัวอื่นมาแบบทำไมมันมีเทปเบิล2ครั้งอะอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วเนาะตอนนี้ ก็กดหยุดแล้วก็ไปอ่านกันนะครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะตัวนี้กันเลยนะครับผมเนาะ ถ้ามีเสียงรบกวนภายนอกขออภัยด้วยนะครับ โอเค ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่าให้รีบซื้อถ้าเจอ เพราะอะไรรู้เปล่า เพราะ resale มันแพงมาก แพงแบบแพงจนน่ากลัว นี่ผมหาจนร้านถูกๆที่สุดเนี่ย กว่าจะเจอก็ร้านพี่เขาเนี่ยเหลือแค่ตัวเดียวเองนะ คือ resale ต่างประเทศทาง eBay หรือที่อื่นอะไรอย่างเงี้ย ที่ผมไปดูนะราคาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ผมซื้อมาผมจะยังไม่บอกราคาแล้วกัน แต่ว่าผมได้มาถูกแล้วกัน เอากล่องเก็บลงมาข้างล่างก่อน โอเคครับ sabo เนาะ จะมีแพ็คอีกรอบหนึ่งตรงนี้นะครับ เป็นเทปเบิลเหมือนเดิมเลยเนาะ ก็น่าจะเห็นความหมายของการเบิ้ลเทปแล้วเนาะ คนที่หยุดอ่านนะ โอเคครับ ก็มีในส่วนฐานมาก่อนนะครับผม sabo นะครับผม เป็นทองทองได้ป่ะหรือเงินวะ เนี่ย วางไว้ก่อน ก็ในตัวนี้เดี๋ยวขอเอาออกมาก่อนแล้วกันนะ ว่ามีกี่ส่วน มีอันนี้เอาออกมา อันนี้ด้วย เอ้ย ไฟตัวนี้ทำสวยอะเนี่ย สีไฟอันนี้ทำสวย ท่อแป๊บอัคคีใช่ไหมฉายา sabo หรือไม่ใช่วะ <laughs> เป็นตัวฉลองครบรอบ 5 ปีนะครับ แรนะตัวเนี้ย ถ้าพูดตรงๆนะ น่าทำสวยนี่หว่า โอเคครับ ของออกหมดแล้วใช่ไหม น่าจะหมดละ มันมีอะไรที่ผมไม่ได้เอาออกมาปะวะ เป็นพวกไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยมันอยู่ไหนวะ เนี่ยพวกเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยอยู่ในกล่องปะ นี่ไงอยู่ในกล่องครับผมไม่ได้ดูนะ นี่ครับ ใครที่แกะออกมานะครับผมนี่มันอยู่ข้างหลังตรงนี้นะเนี่ยเห็นปะ นี่มันอยู่ข้างหลังตรงแอบตรงซอกนี้เลยนะ เนี่ยอยู่ในซอกกล่องนะครับผม ครั้งแรกตกใจนึกว่าของไม่ครบ ครบนะครับผมคือผมไม่ได้ดูไงผมไม่เคยแกะมาก่อนอะไม่เคยดูคนอื่นรีวิวนะตัวนี้ เคยเห็นแต่รูปผ่านๆตามเน็ตอะ โอเคครับสกอตเทปผมทำขาดเลยว่ะดึงแค่นี้ขาดเลยว่ะสกอตเทปอ่อนมากนะครับผม มันแบบเป็นแบบไม่เหนียวนะ โอเคครับมา ก็ เดี๋ยวรีวิวทีละส่วนแล้วกัน เดี๋ยวเอาอันที่ไม่ใช้ออกไปจากเฟรมกล้องก่อน เดี๋ยวมันจะเกะกะตาคุณผู้ชมเนาะ ตัวนี้นานแล้วนะผมพูดตรงๆมันออกมาตั้งแต่ปีไหนแล้วไม่รู้ บางร้านที่ pre-order คือหาไม่ได้แล้วนะมันนานแล้วเนาะ resale ต่างประเทศแพงนะอย่างที่ผมบอกไปแพงจนน่ากลัวเลย โอเคมาดูในส่วนของ sabo กันบ้างนะครับผม หน้าอาจจะมืดๆหน่อยขออภัยด้วยนะครับผมพยายามหงายหน้าเพราะหมวกมันปิดอย่างนี้เห็นไหม เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ชัดๆหลังจบคลิปอีกทีเนาะ ก็ขอดูหน้าใกล้ๆดิหน้าใกล้ๆกล้องเลย สวยไหม ตั้งด้วยตัวเองได้นะยืนด้วยตัวเองได้ มาดูในส่วน detail อื่นๆดีกว่า กระดุมก็ทำอะไรมาหมดเลยเนาะ โอเคมีไฟติดด้วย ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้เวลาหานานที่สุดเนาะ กว่าจะหาเจอก็ นานเอาเรื่องพอสมควรนะครับผม ถึงมันจะยืนได้แต่ผมก็ไม่ไว้ใจแบบ 100% หรอกขอวางไว้ดีกว่าเนาะ วางไว้ที่อื่นก่อน โอเคมาดูในส่วนของกระบองไฟของเจ้า sabo กันบ้างนะครับผม มา โอเคครับนี่เห็นไหมกล้องโฟกัสไหม ทำได้สวยพอสมควรเลยนะ โอเคต่อเข้าไป น่าจะวางสลับกันแบบนี้ไหม ไฟจะคล้ายๆกันทั้งสองด้านเลยนะ มีน้ำหนักนิดนึงนะหนักตรงปลายเนาะ ไม่ได้เบาๆนะ วางไว้ก่อน วางไว้ที่อื่น ไม่ต้องวางไว้ที่อื่นอะผมว่าผมต่อเลยดีกว่า แต่ต้องถอดอันนี้ออกก่อน ไม่ไว้ใจว่ะเดี๋ยวมันล้มล้มแล้วเป็นรอยนะพวกเนี้ยพวกฟิกเกอร์อะไรพวกเนี้ย น่าจะต่อด้านนี้ไหม หรือด้านนี้ดีวะ ด้านนี้ดีกว่า โอเคใส่เข้าไปเรียบร้อย แล้วก็โอ้ยเกือบร่วงละ เอาวางด้านล่างดีกว่า แป๊บนึงนะครับผมคุณผู้ชม น่าจะประมาณตรงกลางแบบนี้ น่าจะประมาณนี้มั้ง เดี๋ยวขอดูตามกล่องก่อนว่าใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ใช่ใช่ในกล่องแบบนี้เลย นี่เห็นไหม ในกล่องโฟกัสกล่องก่อน นี่ สีสวยสมกับเป็นตัวฉลองครบรอบเอ้ยกระแทกไฟครับผมกล่องนะ โอเคครับก็เดี๋ยวไปดูในส่วนอื่นกันบ้างนะเอาตัวนี้ไปเก็บก่อน โอเคครับมาดูในตัวส่วนของฐานบ้าง เป็นสีฟ้าแบบเงาๆนะเห็นไหม ตัวฐานจะเขียนว่า sabo นะครับผมแล้วก็ Dead or Alive แล้วด้านหลังจะมีเขียนว่า bandai นะครับผม เป็นเขียนเป็นสลักใสๆนะเห็นไหม แล้วก็จะมีพวก ไม่แน่ใจว่าฐานค้ำไหมน่าจะฐานค้ำอันนี้น่าจะฐานค้ำอันเดียวมั้ง ตัว sabo น่าจะยืนตรงนี้เดี๋ยวเอามาต่อฐานเลยเนาะ จะได้รู้กันไปเลยเนาะ ตัวนี้เป็นตัวที่สวยนะครับผมบอกก่อน ส่วนตัวที่ชอบตัวนี้มากเลยโมเดลนะหมายถึงโมเดลเขาทำสวยมาก sabo เวอร์ชันนี้นะ มันออกมาต้องนานแล้วแหละแต่ผมไม่มีโอกาสได้ซื้อนะเพิ่งมีโอกาสได้ซื้อนะครับผม ตรงนี้ผมไม่แน่ใจวางตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ น่าจะเป็นตัวค้ำผ้าเหรอใช่ไหม ตัวค้ำผ้าปะ นี่ผมก็ไม่มั่นใจนะ ใช่ใช่ตัวค้ำผ้า น่าจะค้ำแบบนี้ เพราะว่ามันน่าจะลงล็อกกันตรงผ้าคลุมนะครับผม เพราะไม่มีที่อื่นแล้วไอ้สองอันนี้ไม่น่าใช่นะครับผมสองอันนี้น่าจะเป็น ไอเอฟเฟกต์อันเนี้ย โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อแป๊บนึงนะเดี๋ยวตัดกลับมานะครับผม ก็เดี๋ยวเอาไปต่อให้เรียบร้อยก่อน จะได้แบบไม่เป็นการเสียเวลากับคุณผู้ชมเนาะ โอเคครับเดี๋ยวตัดกลับมาอีกทีนะโอ้ยกระเด็น โอเคครับมาแล้วนี่เอามาต่ออย่างนี้นะครับผม อลังการมากนะครับผม มีตัวหนังสือเนาะปัจจุบันก็มีทำอยู่นะพวกที่มันมีตัวหนังสือแบบเนี้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น ตัวอะไรวะลูฟี่วะที่เห็นนะลูฟี่วาโนะเปล่าไม่รู้ถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงนี้ต้องขยับออกมาหน่อย โอเคน่าจะประมาณนี้ไหมขยับออกมานิดนึงเพราะมันชนกับตัว sabo เนาะ มันก็จะมีเอฟเฟกต์แบบนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูใกล้ๆนะ หน้าสวยนะเห็นไหม ขออภัยด้วยไฟมันตกลงแบบตัวที่ก้มหน้าจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะจะมีแบบหมวกปิดเป็นเงานะ ในส่วนนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบนึงเนาะ ตัวนี้ควรค่าแก่การสะสมมากใครที่แบบเก็บโมเดลอยู่ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ควรจะเก็บไว้นะครับผม พูดเลยโอเคยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัย ว่าเดี๋ยวมันมีพวกเศษอันนั้นด้วยไม่ใช่หรอ ที่วางกับพื้นใช่ไหมนี่ครับผม คือถ้าใครไม่ชอบแบบมันเกะกะแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยไอ้สองอันเนี้ยก็ถอดออกมา ถอดทั้งเสาเลยก็ได้นะครับผม แบบนี้ ดึงออกมา แล้วก็เอาสองอันนี้เก็บไป เรามาตั้งกับพื้นก็ได้ ได้หลายแบบนะครับผม เดี๋ยวหมุนเข้าไปก่อน ปึ๊บผมยังไม่ต้องยัดเข้าไปแน่นแล้วกันเดี๋ยวถอดออกยากเนาะ เดี๋ยวผมต้องเอามาถ่ายรูปตอนหลังจบคลิปอีกเนาะ ถ่ายรูปรีวิวให้ดูชัดๆเนาะเพราะว่า ในกล้องมันอาจจะมืดหน่อยตรงหน้านะขออภัยด้วย หน้าตัวโมเดลนะเห็นไหม เอามาวางแบบนี้ก็ได้นะครับผมเห็นไหม อุ้ยวางกลับด้านกัน แบบนี้ตามกล่องนะครับผม สวยไหมแบบเนี้ย คิดว่าแบบใส่เสากับแบบนี้อันไหนสวยกว่ากันก็ แล้วแต่คนเนาะสำหรับผมเหรอน่าจะไม่ใช้นะแต่ว่าก็อาจจะเอาไปตั้งประดับ ถ้าตั้งประดับน่าจะตั้งแบบนี้ผมอะน่าจะตั้งแบบนี้เพราะว่า ถึงมันจะดูเกะกะพื้นที่หน่อยแต่ว่ามันจะแบบไม่เกะกะตรงตัวโมเดลเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไปดูรูปเพิ่มเติมหลังจากที่ผมจบคลิปนี้ไปละกันนะก็เดี๋ยวผมจะถ่ายหลายๆมุมให้ดูละกันนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม